โอเคค่ะ
เด็ดกว่านั้นฉันจะบอกให้ ราชาผลไม้ไทยอะไรจ๊ะอะไรคะบุฟเฟ่ทุเรียน ให้คุณสุขล้น ให้คุณสุขใจ กับผลไม้ไทย ยกทั้งสวนมาวางตรงนี้ Amazing Fruit Paradise ยังไงนะ ฟังให้ดีๆ ฟังให้ดีๆนะ งานนั้นมีไม่นาน เดี๋ยวจะพลาดของดี อ่ะใครว่างานนี้ดี ขอเสียงหน่อยเร็ว มาโอ้ อ้าว สุดยอด จ้ะ
Fruit Paradise 2022 ยังมีกิจกรรมพิเศษหรือการจัดประกวดทุเรียน 6,000 ได้แก่หมอนทอง ชะนี ก้านยาว พวงมณี หลงลับแล และพันธุ์อื่นๆ ซึ่งสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพได้จัดขึ้น สิ่งสำคัญยิ่งคือ รางวัลผู้ชนะเลิศการประกวดทุเรียนทุกสายพันธุ์ ซึ่งเป็นถ้วยพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ นับเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับการจัดงานครั้งนี้ เมืองสุขสยามขอขอบพระคุณดร.นันท์ ดารวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ และขอขอบคุณดร.สุนทร พิพิธแสงจันทร์ นายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย คณะกรรมการสมาคม คณะกรรมการจัดงาน รวมทั้งเกษตรกรชาวสวน พันธมิตรทุกหน่วยงาน ขอบคุณสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ร่วมกันรณรงค์ให้คนไทย ได้เห็นความมหัศจรรย์ของผลไม้ประเทศไทย ซึ่งมีความหลากหลาย มีคุณภาพซึ่งที่ชื่นชมและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ดังนั้นวันนี้นะคะฉันหวังว่าคนไทยจะช่วยกันหันมามองคุณภาพแล้วก็ที่สุดของคุณภาพอันนี้ก็คือการเอาใจใส่ของเกษตรกร แล้วก็สิ่งที่เขาได้รับกลับไปก็คือความภาคภูมิใจ การที่ได้ร่วมกันผลึกกำลังของสิ่งสุดยอดของประเทศไทยในวันนี้ที่สุขสยามนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะด้วยขอบคุณคุณลัคนานะคุณพูดอย่างสูงเดี๋ยวคุณลัคนายังคงอยู่บนเวทีกับเราสักครู่นะคะเพราะว่าเรามี guest คนพิเศษนะคะที่จะมาโชว์แหมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกท่านจะไม่เห็นภาพว่าทุเรียนที่เรานำมาโชว์เนี่ยนะคะแบบมีความพิเศษอย่างไรนะคะขอ
ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับมหัศจรรย์ของทุเรียนไทยค่ะ
ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีความยินดีมากค่ะคุณแดงค่ะ เพราะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกทุเรียนมากที่สุดในโลก แต่เราไม่ได้เป็นทุเรียนที่ดีที่สุดในโลก เรามีมูซังคิงที่บอกว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลก หนูเองกับเกษตรกรพยายามที่ว่าเราจะหาพันธุ์ไหนที่มีจุดเด่นแล้วสามารถเป็นที่หนึ่งที่เป็นทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ เราพยายามคิดสายพันธุ์ขึ้นมาหลายร้อยสายพันธุ์ค่ะในแปลงของเราที่ประตูจันทร์นะคะ ปีหน้าจะมีสายพันธุ์ถึง500สายพันธุ์ เป็นอนาคตทุเรียนไทยอีกหลายสายพันธุ์ ถ้าใครสังเกตหลายปีมาที่ผ่านมาเนี่ย แต่เราจะได้ทานรู้จักกันแค่ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนชะนี แต่ณวันนี้ เมืองไทยเรามีทุเรียนทานกันมากกว่า 50 มากกว่า 50 สายพันธุ์ที่มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะ แม้กระทั่งที่สุขสยามก็มีค่ะ มีมากกว่า 10 สายพันธุ์ที่วนเวียนกันไปนะคะ และฤดูกาลนี้ใกล้จะหมดฤดูกาล พันธุ์ทุเรียนแปลกๆที่รสชาติอร่อยอย่างสุขสยามเนี่ยค่ะ คือทางนู้นเลยนะคะสุขสยามด้วยสายพันธุ์ของเขานะคะ ลูกเขาเนื้อเขาจะละเอียดหอมหวาน แล้วเป็นเวลาทานแล้วจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
ซึ่งท่านประธานนะคะจะทำหน้าที่ตัดริบบิ้นนะคะเพื่อ ทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ท่านสื่อมวลชนนะคะเตรียมกล้องเก็บภาพสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารขยับขึ้นด้านหน้าสักนิดหนึ่งโอ้อย่าเพิ่งค่ะดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังก่อนค่ะท่านคะ โอเคนะคะ พร้อมนะคะ5 4 3 2 1และงานสุขสยาม Amazing Fruit Paradise 2022 นะคะเปิดเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะที่เมืองสุขสยามไอคอนสยามชั้น G ของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานใหญ่มากๆเพราะว่าจะอยู่ต่อเนื่องกับทุกท่านแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ 29 เลย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนไทยชาวต่างชาติเรียนเชิญนะคะเรามีผลไม้อร่อยๆนะคะที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ทานกันในรูปแบบบุฟเฟ่ต์ทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะขอทีมงานยกแท่น ลงสักครู่นะคะเพื่อเราจะได้ถ่ายภาพสวยๆไปพร้อมๆกันค่ะ ช็อตที่หนึ่งนะคะดิฉันขอเป็นซีนผู้บริหารนะคะ ทั้ง7ท่านนะคะขยับขึ้นด้านหน้า เราจะมีถ่ายภาพทั้งหมด4ช็อตนะคะสื่อมวลชนค่ะอันนี้ช็อตแรกค่ะ โอเค ซีนที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้บริหารค่ะเราขอซีนหล่อๆสวยๆหนึ่งซีนโอเคค่ะซีนที่สองนี้ขอกดไลค์ให้กับเมืองสุขสยามหน่อยได้ไหมคะเยี่ยมค่ะท่านเยี่ยมมากค่ะกดไลค์ให้กับงานดีๆแบบนี้นะคะสุดยอดค่ะ เยี่ยมค่ะโอเคนะคะสื่อมวลชนค่ะโอเคนะคะออกไว้สิคะ ซีนนี้ก่อนเดี๋ยวสักกระเช้าเตรียมตัวนะคะ เอาล่ะนี่ผลไม้จะมีเป็นมังคุดมะม่วงแก้วมังกรทุเรียนจริงๆแล้วเยอะกว่านี้ทุกท่านค่ะเตรียมตัวได้เลย